สวัสดีจ้าสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนลูกนี่ไง สวัสดี FC FC อะไร โอ๊ตยาวแฟมิลี่ค่ะ วันนี้หนูมานอนเล่นอะไรอยู่นี่คะ หนูเล่นอยู่ศาลาอากาศดีค่ะดูสิล่ะ อากาศดี นอนเล่นอยู่ศาลาวันนี้อากาศดีค่ะ แป๊บนึงค่ะ สวัสดีคนดู3 คนโอ้3 คนแล้ว สวัสดีคนดู3 คนแล้ว
เอานี่เลย นอน
สวัสดีคนดู10 คนครับพี่น้องครับ สวัสดีน้องมากกี้ดีค่ะที่ว่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยคิดถึงนาเดียไหมนาเดียว่าคิดถึงไหม ให้นาเดียมาเล่นพี่เดียว คิดถึงนาเดียไหมนาเดียถามว่าคิดถึงนาเดียไหม คิดถึงพี่เข้าโอ๊ตไหม พี่เข้าโอ๊ตมาเล่นนี่ ดีค่ะน้องมาร์กี้คนสวยพี่นานาสวัสดีพี่นานาด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย โอ้อากาศดีครับร่มเย็นดีพี่น้องเอ้ย อากาศดีแฮงนะอากาศดีแฮง ตอนนี้อากาศดีแฮงนะครับผม หนูนอนเล่นหนูนอนเล่นหนูนะบรรยากาศดีพี่น้องสวัสดีคนดู19 คนจ้ามาเลยคนอ้วนก็มานะครับคนอ้วนคนนะคนอ้วน สวัสดีคนดู19 คน สวัสดีเพจใหม่แล้วเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจใหม่ให้ด้วยนะครับใครยังที่ยังไม่ติดตามไม่น้องเนาะฝากน้ำเนาะ ฝากด้วยนะครับผม
เขาแจกลูกไปได้นะ
คนสวยงอแงนี่ร้องไห้เพิ่งเสร็จปะ
เขาแจกลูกไปบัตรเด้
ฮะ
เนี่ยมันจะไปดู
ร้องไห้เพิ่งเสร็จเหรอ
ไปดูคอมเมนต์ก่อน
อะไรนะ
ดูคอมเมนต์ก่อน
แน่ใจให้หันหน้ามาที่คอมเมนต์นะ
ดูคอมเมนต์
คอมเมนต์อากาศดีจังแม่นครับพี่น้องอากาศแบบดีอุ้ย รวมตัวกระเทยครับรวมตัวกระเทย อะไรกระเทยยังไง
กระเทยเท่า
กระเทยเถื่อน กระเทยเถื่อนกระเทยเถิก กระเทยทามินเอา ร้านพี่น้องร้าน อันลูกสาว
แม่เพิ่นบอกว่าจังไรเนี่ย
อะไรนะลูก
เพิ่นบอกว่าจังไร
จ้า
โอ้ยไผคอมเมนต์มาเลยเอา
สวัสดีคนดู30 คนจ้าโอ้ลมบีบีพี่น้องอากาศดีครับ
อ้อคอมเมนต์อะไรเนี่ย
พี่น้องยังไม่คอมเมนต์เลยลูกเขาจะยังไม่คอมเมนต์เลย
คนมาละเนี่ย
แม่ก็เห็น
จ้า
มาเลยสามคนหนึ่งสองสาม
อากาศดีๆที่บ้านสวนเมืองลม
สี่คนตีเนี่ย
ลมหนาวมาแล้วหรือว่าพายุจะเข้าอีกเนาะ สวัสดีคนดู35 คนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
มันมีฟรีไฟแม็กเลยมีแต่ฟรีไฟ
เกียร์ปลาหน้าเกียว น่าเกียร์ไปหรือเปล่า สวัสดีคนดู41ท่านนะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยโอ้คุณนะ
นี่คือกระโดด
มาเฮ้ย ปลาเสียต้ม ปลาเสียต้มไม่น้อง สวัสดีคนดู35คนจ้า นอนเหรียญเขาเหรียญเจ้าไม่ไงขายากเหรียญ ไม่ไงขายากเหรียญอะไร
เบียร์
ไหน
เบียร์
เออนาเดียนาเดียด้วยนาเดียบอกคิดถึงน้องมากกี้จังเลย
ไหน
นาเบียร์
บรรยากาศแบบดีพี่น้อง นะครับ
กี่มักเขาโอ๊ตเด้อ
หนูชอบใคร ไม่หนูชอบผู้หญิงผู้ชายบอก FC หน่อย
พี่หยอง
ฮะ แน่
อ๋อวัน
พี่ตัวเล็กเลยบัน
หลายใจครับ
<laughs> พี่แม็กบอกหลายใจ
หลายใจ
ไอ้แม็กบอกหลายใจครับ
หลายใจ
เอาคือมากพี่หยองบัน ฮะหันหน้ามาดูหน่อยหันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่ก่อนทำไมชอบพี่หยองพี่ตัวเล็กเอาไว้ไหน พี่ตัวเล็กล่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
เบียร์
เบื่อว่าจ้า
ล่าสุดชอบเต้ายองแล้วพี่น้อง
แม่พ่อเบื่อว่าสั่น
ฮะ เบื่อโอ
เบื่อก็เป็นพี่น้องเอ้ย
้ยเบื่อพี่ตัวเล็กไอ้ลูก ป้าเราเป็นมาเป็นผู้เบื่อวะแก
ซอยแบบ
เบื่อพี่ตัวเล็กไปเลย นี่บอกมาคุณนี่บอก นี่เหรอคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
เบิ่งเบิ่ง
พี่เจ้าหยอง
ฮะ
พี่เจ้าหยอง
รถเบิ่งรถ
โอ้ยเจ้าเห็นเนาะ พี่เต้าหยองเดีย สวัสดีคนดู20คนนะครับ
เดี๋ยววันนี้ไปเบิ่งด้านอันแอป TikTok เขาเจ้าวันนี้กดใจความ
สายตาไอ้ยังซ้อมเจ้า
อ้อนอ้อนแอป TikTok ให้เขาเจ้าเบิ่งอันนั้นอันห้องขี่ด้วย
บรรยากาศแบบดีพี่น้องเอ้ยบอกตรงเลย บรรยากาศบ้านสวนนะผมแบบดีนะครับ อากาศดีมากๆเลย ถึงจะแดดจะร้อนก็อากาศดีพี่น้องเมฆเริ่มมาแล้วเพราะว่า ฝนน่าจะมานะครับพี่น้องครับ ฝนก่อนใหญ่น่าสิมา ล่าสุดมักเต้าหยองแล้วพี่น้องบ่มักตัวเล็กแล้วพัน ล่าสุดชอบเต้าหยองพัน มากี่ ก็เลยถามว่าเอาพี่ตัวเล็กล่ะเบื่อแล้ว สวัสดีคนดู16คนจ้า
เต้าหยอง
ฮะ ปวดขี้วะท่าน จ้าสวัสดีพี่น้องนะ เฮ้ย บอกว่าล่าสุดมักต้าวหยองเพิ่นเอาพี่ตัวเล็กไปไหนล่ะเบื่อแล้ว <laughs> นี่ลุยจ้านี่ลุย
เขาพี่น้อง
ลุยแต่งตัวงามแท้เด้อเมื่อคืนนี่ลุย
ใส่ชุดแพรวผ้าหุ่นเด้อ
ฮะ
ใส่ชุดแพรวผ้าหุ่นเด้อ
โอ้เราถึงงามเด้อเมื่อคืนเราแต่งตัวงามอยู่เด้อ แต่งหน้าสวยเด้อเจ๊ซี่บ่ใส่ชุด
ยายสี ยายสี จะมาปันมาได้ทั้งหลังเรา ออกวันนะ
เขาตัดให้กูยามึงอยู่ในหุ่นมองนี่ก็มองนี่มันจดกันอยู่ เอ้ยจะเบิ่งเจ้าของแน่กูว่า
คุณปูครับคุณปู
แต่ทั้งหลังอันยังมาจดกันอยู่ของเรานะ
อาหารบ้านสวนพี่น้อง
อุ่น
แกงขี้เหล็กนะครับ
แกงขี้เหล็กใส่หนัง คุณปูกินได้อยู่แล้วมันบ่ยาก มันเปลี่ยนแล้ว
แซ่บไหมไง <laughs> เป็นแล้วพอแบบเรายำได้อยู่ ก็กินทอดเนื้อทอดเด้อ
เนื้อทอดพอทอดทุบไปอย่างนี้ยังลูกยังกินบ่ได้อยู่
ทุบซะก่อนบ่จังกินได้
มาดูว่าเหมือนเขายังกินบ่ได้อยู่
บ่กินได้เจอแล้ว
กินบ่ได้ตัวแขวจะแตก
ยังบ่ได้
อ่ะคู่หูไปใส่ล่ะบอกจอนไปใส่ล่ะไม่เลย
บักจอนไปบันดาล
บอกจอนโนบามันเลยเนาะ
บักจอนมันไปบันดาล
มันนั่งอยู่คุณ
ตั้ง
จอนเดนนอน
มันก็นอนกลนอยู่นี่แหละ
สวัสดีคนดู25คนโอ้ขอบคุณหลายพี่น้อง
ของอยู่ โอ้นั่นนี่จ้า
ไอ้สดบ่
จ้า เพจไหมเพจไหม
เอาก่อนรู้ไม่ทัน
เพจไหม30คน
ที่เวลา
ดีใจนะทำอย่างไรมันก็สั่งอะไร
เอาไม่รีบเรียกอย่าง
เอาไม่นี่
เออรับงาน
คนจมูกโป่งค่ะ
กูจะพามันตัด เอาว่าจะถามว่าอันนี้เรื่องให้ไอ้เบิ้งนี้น้ำให้อยู่
จ้าได้ไหม
โอ้
มาเอ้ยมือตัด มือตัดต่อช่องนี้ด้วยมือตัดต่อช่องนี้ด้วยใช่ไหม
อารมณ์ใด
อยากนี่เพื่อนเพื่อนอ้อมใจวะ
มาเด้อมาเด้อว่าจะไปว่าเหียงก็ไม่ได้ไปดอกคือมาเขาบ่วางไหนเขาบ่ไปตัว
เออแล้วเปิดเพลงมือเบิ่มอยู่
บ้านนี้เชื่อมบ้านวันนี้มีของข้างหลัง บอกว่าอีปอบมันชวนไป เขาบ่วางไหนล่ะเขาก็สิบ่ไปตัว
อยู่บ้านไม่เที่ยว
ฮะ
อยู่บ้านเมือง
เจ้าคือรอรีนะ
บ่ไปร้านดอกอีกว่า
มันบอกรอแล้วร้านทอง
เยสูงามค่ะเข้าไปเบิ่งมือน่ะ ร้าน
ถือความสิ
พันเด้อ
ถือความเนาะ
งามหลายอีหลี
เอาใส่ผ้าไปใส่ ผ้าไปบ่
ว่าใส่หลังเงียนมันออกงานเลยน้องเลยใส่
ไปเบิ่งยโสมื้อนั้นงามงาม หลายน้ำหนักหลายเลย ใส่ลูกจ้ะของงาม
อืม อากาศดีพี่น้อง อากาศดีมากเลยนะครับผม นี่แหละพี่น้อง ก็จะย้ายเรือนไทยคุณปู่ครับผม ไปไว้หม่องใหม่ที่ลงคลิปหมู่บ้านพี่น้องนะฮะ ย้ายไปไว้ แล้วก็ตรงนี้ก็เขาจะมา บริษัทสร้างบ้านเขาก็จะมาทำนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องบ้านใหม่ โลเคชั่นบ้านใหม่คุณปู่นะครับ แล้วก็มือตัด มือตัดหางช่องนิลุยนะฮะ นี่หอม กินข้าว เราบ่ทันอยากดอกเฮ้ย โอ้ ผมเริ่มโบตายมึง เอา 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 อย่างว่ามัน ในโมนี่ เริ่มโบพี่น้อง <laughs> มัดไว้เลย เอาบักทูบ บักทูบไปเลยน้ำมาอีกแล้ว ไปเลยน้ำมาอีกแล้วมึง บักอุ้ย หนี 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 โอเค เขยใหญ่ครับผม เขยใหญ่มือตัดครับ มือตัด มือตัด พี่น้อง มือตัด มือตัดช่องนิลุยนะ กำลังตัดงานอยู่ นี่
โรงงานครับ โรงงานอยู่
โอ้ โลเคชั่นแม่ฮ้างก็นั่งอยู่ริมชายหาดตอนนี้ <laughs> พื้นที่บ้านใหม่ครับผม พื้นที่
ไปส่งครับ ฮะ เดี๋ยวไปส่งงานแล้ว ออกมาแล้วพี่
อ๋อ เดี๋ยวส่งงานแล้วท่าน ตัดงานแล้วเตรียมตัวครับผม ฝากรับชมได้ทางช่องนี้นะฮะ มือตัดนะฮะ เขยใหญ่
เบิ่งช่องนิลุยนะครับ เพจนิลุยนะครับ
มือตัดคลิปได้ว่ามันมามือถือตัดเลย <laughs> นะฮะ โอ้ ทางดีมาเชียว นี่ก็คือพื้นที่พี่น้องที่เมื่อวานกันที่พากันลุยช่วยกันเมื่อวานนี้นะครับ พื้นที่ใหม่จะย้ายเรือนไทยมาไว้ตรงนี้นะพี่น้องครับ ไหนเรือนไทยมาไว้นี่ สิพอดีละ ข้างหลังบ้านก็สิเห็นสระน้ำพอดีเนาะ นี่หวังว่าหลังบ้านเราเห็นสระน้ำพอดี บรรยากาศดีเนาะ
ใครก็อยู่หน้าบ้านอยู่ว่าแล้วว่า
ใครเห็นอยู่แล้วว่า
เย็นเลย
ฮะ
ได้รับลมเย็นเลยเต็มที่เลย
เออ ลมเขามันโกบมากพี่นะ อยู่หันมันไม่ลมมันบังข้างหลังไง สวัสดีคนดู 37 คนนะครับ น้ำก็เต็มเลยพี่น้อง น้ำก็เต็มสระเลย ฟังผีอะไร น้ำเต็มสระแล้วนะครับ สำหรับ FC ที่เข้ามาชมนะครับพี่น้องครับ นี่คือเพจใหม่ของโอ๊ตเยานะพี่น้อง โอ๊ตเยาแฟมิลี่นะครับผม แฟนเพจโอ๊ตเยาแฟมิลี่ เป็นเพจเดียวนะครับที่เราผลิตผลงานลงนะครับพี่น้อง สร้างคลิปสร้างหยังลงอะเพจนี้นะพี่น้องเนาะ โอ้ย ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามด้วย กดถูกใจให้ด้วยนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ก็สิพยายามลงคลิปดูๆ พี่น้อง แล้วก็เลยสุดให้เบิ่งดูแล้ว ถืกใจคักเป็ด ถืกใจเป็ดคักหลายโลดทางแนวนี้นะครับ โอ้ อากาศดีพี่น้อง ลมเย็นดีนะ นะ ลมวีวีอยู่นะ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม ทั้ง 39 ทั้ง 40 คนนะครับผม ที่เข้ามารับชมเนาะ ที่ยังดูกันอยู่นะครับผม ที่ยังรักกันอยู่ ขอบคุณหลายครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศ โอ้ย ลมเย็นดีครับ ลมแบบเย็นนะครับ เฮ็ดหยังมาเนี่ย เสริมเนาะวัน
เอาปิดอันงามมันเสียหญ้าแล้วมันหญ้าลงนะ
โอ้ หญ้าจังลงในหั้นดิ โอ้ ใส่หลายกว่าอีกตัวนี้ ก็เดี๋ยวก็จะไป
มือรถบ่
ฮะ
ได้ว่างโทรหาได้เด้อ
เออ เออ แล้วเดี๋ยว
ได้ของอะไรมา เขาจึงไปเปลี่ยนนำกัน
เออ
เอาคลิปเลยเด้อ
จัดไป <laughs> เดี๋ยวสิเมือบ้านครับ วันนี้สิกลับบ้านไปหาคุณย่านะครับ ไปเอาบักแตงจักคราว คุณย่าบอกไปเอาบักแตง
โอ้ย มันเป็นหม่องจดจอกันแล้วเนาะอยู่
ไปพี่น้อง พาเบิ่งหน้านะครับ <coughs> กินข้าวเที่ยงหรือยังคะคุณโอ๊ต กินแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม กินแล้วเมื่อกี้นะฮะ กินนิดเดียวนะครับพี่น้อง เริ่มเข้าตั้งใจมั่นไว้ว่าจะลดน้ำหนักพี่น้อง สิลดน้ำหนักแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ก็จนฮอดมื้อเช้าก็บ่กินแล้วพี่น้องเนาะ บ่กินหยังเลย กินคาบเดียว แล้วก็ออกกำลังกายนิดหน่อยนะครับ ออกกำลังกายนิดหน่อยนะครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งจากในกล้องนี่พี่น้อง เบิ่งจากในไลฟ์สดนี่ ก็สิหลังใหญ่อยู่เด้เนาะ บ้านลุยเนาะ สมมุติเอาเรือนไทยออก อาจจะหลังใหญ่เติบ เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ชมนะครับ บริษัทบ้านเพิ่นสิมาปักหลุมปักหยังก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า สวัสดีคุณเพื่อนด้วยครับ คุณเพื่อนมาแล้ว สวัสดีคุณเพื่อนด้วยนะครับ ตามมาจากเพจใหม่ด้วย ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณหลายเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณจากใจโอ๊ตเย้าพี่น้องครับ หาคำบอกอีหยังมาบอกบ่ได้อีกแล้ว คือขอบคุณ มาก็ขอบคุณนะฮะ เพราะว่าเพจตอนนั้นเราก็ไม่ได้ใช้แล้ว มันดับไปแล้วเนาะ เพจคนติดตาม 40,000 ก็เห็นแค่บ่ถึง 200 นะพี่น้องเนาะ แล้วก็นะ สร้างเพจใหม่ ก็สู้กันต่อไปครับผม ก็มีเอฟซีครับผม อยู่เคียงข้าง ก็ขอบใจหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ที่ฮักกันเนาะ นะพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง สำหรับไลฟ์นี้ก็ลงไว้ก่อนนะครับผม จังใดก็ฝากกดติดตามด้วย ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมกันนะพี่น้องเนาะ ก็เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับผม สวัสดีครับ